แจ็คเวทต้องโหดแน่นอน เราเอาไฮยาเตะเวทด้วยไหมน่าจะแรง
พี่คิดว่าผมจะกล้าเล่นไหมล่ะให้จะไปเวท
เฮ้ย เขาบอกว่าไม่ลองไม่รู้เว้ยใจปะ
ครับเดี๋ยวผมจะลองดูผมผมออกของเวทไม่เป็นเนี่ย
ออกมั่วเลย <laughs> damage หาจากไหนวะ ดึงมาได้เว้ย มาเด็ตีตีโอ้โหเกือบเกือบเกือบ
Boom. Hello there.
อ้าวสิบสามเอ็กซ์โตกูเออเรียบร้อยลาก่อนทุกคน
ชิบหายแล้วครับ
สิบสามเอ็กซ์โตโยนครับผม
<laughs>
เห็นอะไรไหม เห็นอะไรโผล่ไปไหม
Boom.
ดูแล้วเพื่อนตีมัน
โคตรตกใจเลย
ตีมันสิบสามเอ็กซ์โตคุง
Boom.
สวย โอ้โหสิบสามเอ็กซ์โตรัดหมดเลยอ่ะ
ไป carry นะครับ
เฮ้ย
แทงก็คือแทง
พี่พี่เป็นแทงนะเว้ย
เป็นแทงเวท
พี่ต้องได้ พี่ต้องได้อภิสิทธิ์ตอนนั้นดิสิบสามเอ็กซ์โตอย่าทิ้งพี่ อย่าทิ้งพี่ เอออีกสามเอ็กซ์โตโอ้ย
ผมไม่ทิ้ง
เขาไม่ตายเดี๋ยวนี้
ไปเลยซอนนิด <laughs> นายทำได้
เขาไม่ตาย นายทิ้งเรา นายกลัว สวัสดีครับผมยินดีทุกคนต้อนรับเข้าสู่ช่องดาแจ็คเกอร์นะครับผมวันนี้ผมก็จะเล่นกับ สิบสาม X ไซโตะวันนี้ผมก็จะไปเกาะดังหน่อยละกัน <laughs> สวัสดีครับผมผม สิบสาม X ไซโตะตึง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  โอเคนะครับผมอ่ะตอนเนี้ยผมเริ่มรู้สึกว่าผมอ่ะเบื่อแก๊กลมธรรมดามากเลยผมก็เลยแบบคิดว่าเออผมอยากจะลองเอาแก๊กมาเวทมาคู่กับนาตาย่าแต่ว่าน้องเขาเล่นนาตาย่าไม่เป็นดังนั้นผมจะเอาแก๊กมาคู่กับ ไฮยาเตะอืมน่าจะแรง บอกเลยนะครับว่าแก๊กเวทนี่ผมก็บอกเลยว่าโคตรแรงนะครับแต่ก็แลกมาด้วยกับความบาง <laughs> แต่ว่าเราจะไปเล่นในโหมดกันธรรมดานะครับผมเพราะว่าแรงน้องเขายังไม่สูงมากผมก็โอเคเราก็จะไปเล่นในกันในโหมดธรรมดาแล้วกันฮ่าๆนะครับผมไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันเลยครับ เดี๋ยวก่อนเริ่มนะครับผมผมจะไปทักทายเขาก่อนละกัน สวัสดีครับผมได้ยินไหมครับพี่ สิบสาม X ไซโตสวัสดีครับสวัสดีครับได้ยินไหมครับผมพูดได้นะครับผม Hello
โอเคครับได้ยินครับ
เออเดี๋ยวพี่อาจจะเล่นแก๊กเวทนะเว้ยแต่ว่าเราต้องเล่นไฮยาเตะอืมบอกเลยว่าต้องโหดแน่นอนเราคิดว่าไหม
ตามนั้นครับผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะเล่นเก่งหรือเปล่า
โอเค ไม่ต้องเก่งไม่ต้องเก่งไป พี่ต้องหาที่ต้องเก่งเฮ้ยเราต้องเราจะต้องกดไฮยาเตะสวย อืมแจ็คเวทต้องโหดแน่นอน เราเอาไฮยาเตะเวทด้วยไหมน่าจะแรง
พี่คิดว่าผมจะกล้าเล่นไหมล่ะให้จะไปเวท
เฮ้ยเขาบอกว่าไม่ลองไม่รู้เว้ยใจปะ
ครับเดี๋ยวผมจะลองดูผมผมออกของเวทไม่เป็นเนี่ย
ออกมั่วเลย <laughs> damage หาจากไหนวะ <laughs> พาน้องมาทำอะไรวะเนี่ย
ลองดูครับลองดู
เฮ้ยเจ้าจริงอะ
ไม่รู้อะครับ
เปิดเปิดไมค์ตลอดเลยก็ได้เปิดไมค์ตลอดเลยก็ได้ พี่เหงา
ครับเดี๋ยวผมจะลองสลับออกของดูเอา
เฮ้ย โอเค น่าจะโหดน่าดูเลยว่ะ พี่ว่า ถ้าเป็น damage ปกติน่าจะดีกว่านะ
เดี๋ยวผมจะออกคู่เลย ทั้งกายภาพทั้ง damage
ออกคู่เลยโอ้โห โคตรโหดอะคอมโบนี้ไม่มีอีกแล้ว ไฮยาเตะเวทบวกกับกายภาพมันจะเป็นยังไงวะผมไม่เคยเห็นเลย บอกแก๊กเวทอีกโอ้โหโคตรแรงอืมบอกเลยฝั่งตรงข้ามโดนแน่ <laughs> หรือว่าเราจะโดนเองวะไปเข้าไปดูกันในเกมถ้าเพื่อนมาห้าน่าจะได้ สวัสดีเขาก่อนเลย
สวัสดีทุกท่านนะครับ
<laughs> สวัสดีครับ ไหนแหละไหนลองเปิดช่องให้ฟังแบบเอ่อในช่องเราสิพี่อยากได้ยินมากๆเลยแบบใกล้ๆหู
ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่ตอนหน้าของ สิบสาม เอ็กซ์ โตกันเลย
โอ้โหโคตรโคตรเพราะครับเสียงคนอะไรโคตรเพราะ <laughs> นี่สรุปเราเล่น อาร์วีหรือเราเปิดคลิปกันวะเอ้ยเพื่อนโดน
เสียงมันเปลี่ยนได้ครับ
เอามัน เฮ้ยได้ได้เนี่ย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 
<laughs> โอ้โห จะจะชนะหรือเปล่าครับเนี่ย
ดึงมาแล้วเพื่อนเอ้ยผมแม่งฟิกเกอร์
ไปแล้วครับจังหวะนี้
มัน ไปแล้ว เฮ้ย ดูดูดูมัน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  อ่ะดึงมาแล้วเอาตีตีโอ้สวยเป็นไงไฮยาเตะเวทโคตรโหดอ้าวไหนบอกออกของเวท
ตอนนี้ไม่ออกไงครับ
อ๋อยังไม่ออก เนี่ยเดี๋ยวเพนเพนน่าจะจบ ล่างว่ะพี่คิดว่า ดึงบัฟมาแล้วเอามาเลยเอามัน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 ถอยเลยถอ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 ยอ้าว
ชิบหาย
เฮ้ยตีมันกลัวอะไรเวท ไฮยาเตะนายเป็นผีตาโขนนะ
สกินผีตาโขน
ดึงมาได้เว้ยมาเด็กตีตีโอ้โหเกือบเกือบเกือบ
Hello there.
อ้าวสิบสามเอ็กซ์โตกูเออเรียบร้อยลาก่อนทุกคน
ชิบหายแล้วครับ
สิบสามเอ็กซ์โตโยนครับผม
โอ้โห
มีการแดฟเข้าไปโดน ดึงอุ้ยเกือบเกือบเกือบได้เกือบได้เกือบได้
วิ่ โอ้โห เอ๊ะ
อุ้ยเห็นอะไรไหมเห็นอะไรโผล่ไปไหม
Boom.
ดูแล้วเพื่อนตีมันตีมันสิบสามเอ็กซ์โตคุง
โคตรตกใจเลย
Boom.
สวยโอ้โหสิบสามเอ็กซ์โตรัดหมดเลยอ่ะ
ก็ไป carry นะครับ
เฮ้ย
แทงก็คือแทง
พี่พี่เป็นแทงนะเว้ยพี่ต้องได้พี่ต้องได้อภิสิทธิ์ตอนนั้นดิตรงนั้นดิ
เป็นแทงเวท
นี่เป็นไงล่ะได้คิวบ้างอาญาอาญาอาญาฟรีอาญาฟรี
Boom.
เราตีสบายเลย อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่ไม่
มีเจ็บนะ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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นถอยถอยถอยอย่าห้าว
ผมจะแตกแล้ว
มะนาวมันแพงช่วงนี้ ไปกลับบ้าน
ไม่เป็นไรครับบ้านผมปลูกมะนาวอยู่เฮ้ย
อ้าวลาก่อน เฮือสิบสามเอ็กซ์โต
เอื้อ
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วมึงต้องโชว์อะไรโง่ๆให้กูเห็น
ตาย เฮือพลาดหมดเลยซอย เมื่อกี้ฝากคนตัดต่อตัดออกที
โอ้
Nope. อยากจะควักลูกตาออกมาล้างสไลด์ว่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ย เขาบอกว่าเราอย่าไปหยอง ไอ้ย่าเฮ้ย
เออนั่นไงว่าละ
ดูได้แล้วดูได้แล้ว skill สามเลย skill สามเลยอ้าวสวยเป็นไงโหหยุดทำไม นี่นะ อืม
เรียบร้อย เออ
นี่นะ เฮ้ยเพนมาเพนจะมา เอาเพนไม่เข้าเพนกลัว สวัสดีเพนจะไปไหนตีมันสิบสามเอ็กซ์โตโอ้โหสวยงาม โหเป็น
เรียบร้อยครับ
เป็นตัว mage ที่ดีมากๆเลยนะครับ แค้นหรอแค้นว่ะแม่ง
เออ
เห็นไหมโอ้โห ไม่กูทักคิวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอื้อหือ
อือ
เรียบร้อยครับ
ค่าสิบสามเอ็กซ์โตค่าสิบสามเอ็กซ์โตสวยสวยสวยโอ้โหเพนเพนพุ่งโคตรไกลปุ้งโอ้โหเย้สิบสามเอ็กซ์โตตาย เออว่าแต่เราเป็นคนจังหวัดอะไรนะแบบคนทาง
อุดรธานีครับ
อุดรธานีว่าอีสานได้ไหมพูดอีสานได้ไหม
ก็ได้ครับแต่ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาจัดเลยว่ะ
เอามัน
ฟิกแล้ว
เออเออเออ
โอ้ย เอาต่อต่อต่อ
สวยแล้วครับลาก่อน
เออเรียบร้อย สิบสามเอ็กซ์โตอย่าทิ้งพี่อย่าทิ้งพี่ เอออีกสามเอ็กซ์โตโอ้ย
ผมไม่ทิ้ง
เขาไม่ตายเดี๋ยวนี้
ไปเลยซอนนิด
เขาไม่ตาย
นายทำได้
นายทิ้งเรานายกลัวทุกคนเดี๋ยวผมจะย้อนภาพไปดูเขาเขากลัว
เอามัน
ฟิกแล้ว
เออเออเออ
โอ้ย เอาต่อต่อต่อ
สวยแล้วครับลาก่อน
เออเรียบร้อย สิบสามเอ็กซ์โตอย่าทิ้งพี่อย่าทิ้งพี่ เอออีกสามเอ็กซ์โตโอ้ย
ผมไม่ทิ้ง
จริงช่องพี่กับช่องเรานี่ต่าง
เอาผมก็สอดใส่สาระบ้าง
ต่างต่างกันเรื่องแบบสาระกันมากเลยพี่นี่แบบนอกเรื่องอ่ะแบบไม่ไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่ เดี๋ยวกล่าวว่าจะทำอะไรที่มันดูมีสาระละ แบบสารคดีอย่างเงี้ยเกี่ยวไหม
ผมผมรอวันนั้นอยู่นะมันจะมีหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ไปสำรวจมดดีไหม <laughs> มดเดินกี่ขาอะไรเนี่ยมดเฮ้ยมดมีกี่ขาอย่างเงี้ย
เอออันนั้นผมว่าไม่ต้องนะ
เอ้า ก็ก็ก็ศึกษาดูมดไง
หมอปลา
คือ อือ
อืมร้อย
ผมโดนล้ออีกแล้วอ่ะ
เอาป้อมล่างต่อได้มั้ง
ไซตามะยังโกรธอ่ะลองคิดดูดินายรัดเราอ่ะเนี่ยเราได้
เรียบร้อยครับ
assist สิบตัวแล้วเนี่ยนายได้ตั้งเก้าตัวนายรัดเราอ่ะเรารับไม่ได้ สวัสดี
คิวเก้าแอส ซิสสอง
Yo, what's up?
อ้าวไปซะแล้ว
ไปเถอะแล้ว เฮ้ย
วิ่
เกือบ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 
ไม่โดน
ไม่ต้องพูดก็ได้ โอ้ยโอ้ย
เรียบร้อยหนึ่ง
สวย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  เฮ้ย แม่งเอ้ย
ไปไหนหมดแล้วล่ะ
เฮ้ย
ไม่เห็นแล้ว
ความคล้ายใจหรือปอดเดี๋ยวแป๊บนึง
นู่นนู่น
ขอห้าขอเวลาอีกไม่นาน
ถ้าเพมันกระโดดมาจริงผมก็หาย
เฮ้ย เห็นไหมมันยังกลัวพี่เลยเห็นไหม
ดีตรงไหนเหรอเก่งเจ๋งเหรอ
เฮ้ยเราหนีอะโหหนีอะ
กลัวครับจังหวะนี้
<laughs> กลัวเรื่องอะไรวะ
ผมก็กลัวพี่เหมือนกัน <laughs> เรียบร้อยหนึ่ง
กลัว
ก็มันก่อขามันโดดมาแล้ว <laughs> เอา เอาโอเคเกิดละฝั่งนั้น
สวย เฮ้ย
เอ้ย
โดนทุกอย่าง
<laughs> เอ้ยตกใจเดี๋ยวนะ
ดึงมาแล้วดึงไม่โดน
ทำไมไฮยาเตะ <laughs> มันแรงแบบนี้
อือ
เอ้ยไม่อะ
สิบสามไม่ใช่โตยังไม่ตายนายต้องไม่ตาย โอ้โหนายต้องไม่ตายนายสู้ต่อไปนายอย่ากลัวนี่คือคำสั่งของนายนายต้องสู้จนตัวตาย
ผมพยายามอยู่พี่
สวยสวยตาย
โอ้
คำถามคือเข้าไปทำไม ถอยมาก็รอดแล้ว นายเชื่อได้นะ
โรลิออน
ใครก็บอกใครก็บอกว่าได้เป็นคนดีทั้งนั้น
เรียบร้อย เอ๊ะไม่ โอ้ย
ดูแล้
โรลิออนมันยังไงกันแน่คุณ
ว ดอกไม่ใช่โตกูตาย
โอเคฝั่งอย่างนั้นฝั่งตรงข้ามก็ตายครับ
ใช่
สกอร์ละ เท่ากันซะแล้ว
ตอนนี้ถ้าเกิดแบบเป็นในคลิปเราเราจะพูดว่าอะไร
ผมก็พูดตามสถานการณ์นะ
อ่าแล้วสถานการณ์นี้จะพูดว่าอะไร
ไม่ได้พูดอะไรครับน่าจะอึ้งก่อน
ไอสัตว์เอ้ยแก๊กไม่ช่วยอะไรเลย อย่างนี้ป่ะ
เอ้ยอย่างน้อยผมก็ไม่พูดแบบนั้น
อ๋อเรายังเป็นมีความเป็นคนดีอยู่นะครับผม เรื่องเปิดอ่ะ
เปิดป่าหมดแล้ว
โอ้ย สวยงาม
อ้าว
ดูดแล้ว
เรียบร้อย
ดูดอะไรวะเนี่ย ไปแล้วลาก่อน
เอื้อ
อาญาเฮ้ยไม่ใช่อาญานายช่วยเราด้วยโอ้โหคิกซี่คิกซี่สู้ๆพี่คิกซี่สู้ๆ
ตายทั้งทีมเลยทีเดียว
ทำไมตัวเรามันบางจังวะ
อันนี้ผมก็บอกไม่ได้เช่นกันครับ
ดูจากของก็น่าจะรู้แล้ว
ทำไมถึงกดยอมแพ้ล่ะเนี่ย
เออทำไมเพื่อนกดยอมแพ้วะโหเศร้าเลย มีไฮยาเตะเก่งกาจอยู่ทั้งคน
น่าจะพอพลิกได้อยู่มั้ง
เผ็ดใช่ไหม
ถ้าเรียนดีๆนะครับ ครับ
โอเค
อะไรแล้วนั่น
ไม่รับมุกเลยวะ
<laughs>
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ขอโทษครับผมรับบูไม่ค่อยเป็น สวยละเหลือป้อมเดียวละ ไม่เล่นมาละเวทกายภาพล้วนๆละ
เฮ้ยเกือบเกือบเกือบ คันคันคันตาวะไม่ใช่เกา เกาไม่ได้ โอ้ยไม่ได้ช่วยอะไรเลย ดูดแล้วโอ้ยดูด
สวยแล้ว
ดูดว่าว
อะ
เออ สิบสามเอ็กซ์โตตายไหมเอาละครับในจังหวะนี้ฟันไปหนึ่งที่แล้วก็โดน
ตายแล้วครับ
skill เอาละครับตอนนี้ซานิสกูบอกกูขอเคลียร์ creep ก่อนแต่เคลียร์ไม่ได้แล้วอยากกลับบ้านตีตีแล้วโดนมีเกิดครับมีเกิดมึงมาดิมาดิตีเอ้ยสวยเพื่อนโอ้โหตายหมดสวยไปที่กุด นี่คือภาพของ
อย่างนั้นก็ดีก็ไม่ได้
ภาพของอเลนเฮ้ยไม่ใช่ภาพของอะไรวะแก๊กเมด
ตายแล้วแจ็คเมดจังหวะนี้
โคตรโลกอะ เฮือดิฟิต เนี่ยยายนายแย่งนายแย่งหล่ออะนายแย่งหล่อกับเราอะ
อะไรครับนั่นนะ
นายมาหนึ่งหนึ่งไฮยาเตะเราเลยแค้นป่ะพี่เริ่มไม่ไหวแล้วนายมาแย่งซีนเราเยอะเกินไปเราขอท้านาย ไซโตะเราขอหนึ่งหนึ่งไฮยาเตะกันนาย
เอาอย่างนั้นก็ได้ครับ
เรามั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ที่จะชนะได้ถ้าเกิดกูแพ้ที่ฮาเลยนะ
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ โอเคเอาห้าตัวแล้วกันออกของอะไรก็ได้เออประมาณนั้นอืมเจอกันในคลิปหน้าครับทุกคน ให้ช่วยปิดคลิปให้ผมได้ไหมครับ
ให้สิบสามเปอร์เซ็นต์ตัวปิดคลิปให้
ใช่ครับผมตอนนี้ไม่ใช่ช่องไดแจ็คแล้วเป็นช่อง สิบสาม เอ็กซ์ ไซโต
โอ้ก็ไม่ขนาดนั้นมั้งครับ
ช่วยปิดคลิปหน่อยครับผม
ก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้นะครับ สำหรับทางด้านของ สิบสาม เอ็กซ์ โตแล้วก็ไดจักเกอร์นะครับ ก็ได้มาทำคลิปร่วมกันในวันนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากสำหรับวันนี้นะครับ ก็ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมใส่ใส่ใส่อะไรวะใส่ intro แล้วด้วยดึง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 
<laughs>
มีคนโดนล้อ ไปแล้ว